การหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง นักเรียนเคยผ่านมาแล้วในเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนนับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม100ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่าประมาณลืมยัง เช่นเดียวกันนะคะในการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง แสดงว่าโจทย์ต้องกำหนดมาให้ 2 ตำแหน่ง แล้วให้นักเรียนประมาณค่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งอ่ะลองดูนะคะเริ่มจากง่ายๆก่อนไปที่เส้นจำนวนก่อน เส้นจำนวนแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน นะคะ ถ้าครูเริ่มต้น 2.4 ถามว่าท้ายสุดเนี้ยเป็น 1 ตำแหน่งจะมีค่าเท่าไหร่ 2.4 2.5 งงป่ะก็ทศนิยมไม่ได้จำนวนนับ อันนี้เราพูดถึงทศนิยมแล้วจำนวนที่อยู่ในระหว่างนี้จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งถูกไหมคะ40 ตัวตรงตอบ 2.40 ดังนั้น แต่ละส่วนที่แบ่งนี้จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งหมด ซึ่ง 2 ตำแหน่งนี้เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 2.4 กับ 2.5 นะคะ 2.4 ดังนั้นถัดไปทศนิยม 2 ตำแหน่งเท่าไหร่คะบอกซิ 2.41 ถัดไป 2.42 ถัดไป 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 แล้วก็ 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 2.50 นะคะซึ่ง 2.50 มันก็มีค่าเท่ากับ 2.5 นะคะ คุณครูกำหนดมาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งให้นักเรียนหาว่าทศนิยม 2 ตำแหน่งนั้นมีค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่าไหร่ดังนั้น 2 ตำแหน่งที่คุณครูให้มานี้ให้นักเรียนหาว่ามีค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่ากับ 2.4 หรือเท่ากับ 2.5 โดยที่นักเรียนหาค่ากึ่งกลางก่อนค่ากึ่งกลางนะคะตั้งแต่ 2.40 ถึง 2.50 กึ่งกลางคือเท่าไหร่คะ 2.45 คือตรงนี้ถูกไหมคะตั้งแต่ 2.45 เป็นต้นไปให้ประมาณเป็นทศนิยมเท่ากับ 2. แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า 2.45 ก็คือตั้งแต่ 2.44 เป็นต้นไป ลงมาด้านนี้คำตอบคือค่าประมาณเท่ากับ 2. จำไว้ดีถ้าครูถามว่า 2.46 มอง 2.46 มีค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่าใด 2.5 ตอบยังไม่มั่นใจบางคนยังไม่ตอบเอาใหม่ 2.41 ตอบค่าประมาณเป็น 1 ตำแหน่ง 2.4 2.47 2.5 2.43 2.4 2.45 2.5 2.49 2.5 กัญชัยยืนค่ะ กัญชัย 2.42 มีค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่าใด 2.4 ถูกต้องปรบมือให้ ก็ต้องสุ่มก่อนว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะ อ่ะอีกสักหนึ่งนะคะอันนี้ตอบว่า 2.4 แบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่ากันเริ่มต้น 1 ตำแหน่ง 5.7 บอกได้ไหมคะว่า 5.7 สุดท้ายเลย 1 ตำแหน่งคือ ดีมาก 5.7 ปรับเป็น 2 ตำแหน่งได้เท่ากับ 5.70 นะคะถัดไปเป็นเท่าไหร่คะ 2 ตำแหน่ง เอาไป ถัดไป เอาละค่ะค่ากึ่งกลางเท่าไหร่คะค่ากึ่งกลาง 5.75 นะคะเอาละค่ะทีนี้เรียนตอบพร้อมกันแต่ว่า 5.71 เป็นค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งได้เท่ากับ 5.7 5.74 ค่ะ 5.76 5.75 5.79 5.72 เจนภพ มองแล้วเนี่ยมีเจนภพคนเดียว ยืนสิคะเอาใหม่ คนอื่นไม่ต้องบอก เจนพบ 5.78 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
1ตำแหน่งครับ
5.78 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
2ตำแหน่งครับ
2 ตำแหน่ง คุณครูให้ตอบเป็นค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่ากับ
5.8
5.8 ถูกต้องอ่ะปรบมือให้ นักเรียนต้องระวังนะคะ ต้องระวังเอาละค่ะ เปิดหนังสือหน้า 80 เปิดเร็วค่ะ เปิดเร็ว หน้า 80 3 ข้อนี้ตอบถูกต้องหมดยกให้การบ้านไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดคุณครูมองไปแล้วมีบางคนที่ไม่ตอบแสดงว่าตอบไม่ได้ การบ้านมีทั้งห้องตกลงนะคะอ่ะตัวตรง คุณครูกำหนดมาในรูปของเส้นจำนวน ให้นักเรียนบอกค่าประมาณ นะคะจากที่คุณครูกำหนดให้2ตำแหน่งประมาณ